ทีนี้คำว่าความสุขความสุข ภาษาคนธรรมดาก็เรียกว่า เป็นอยู่ผาสุขหรือมักจะมีความหมายได้ตามที่ต้องการได้ตามที่ต้องการนั่นคือความสุข ซึ่งมันยากอะที่ว่ามันจะได้เพราะความต้องการมันขยายเรื่อยมันก็ไม่รู้จะพอกันเมื่อไร นั่นภาษาคนตามธรรมดาจึงไม่เคยมีความสุข เพราะได้ตามที่ต้องการเพราะความต้องการมันวิ่งออกหน้าเรื่อย การได้ตามต้องการวิ่งตามไม่ทัน ก็มีความสุขหลอกๆไปแต่นั่นเอง หรือว่าอย่างดีที่สุดก็ความผาสุก ผาสุกในบ้านในเรือนตามที่เรียกกันว่าอยู่ผาสุกแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หยุดความต้องการยังมีความทุกข์ มีปัญหาเหลืออยู่เสมอ ส่วนความสุขในภาษาธรรมนั้นมันหยุดความอยากเมื่อมันหยุดความอยากเมื่อมันมีสติปัญญามันหยุดความอยากจะได้ ไม่อยากจึงเป็นสุข แล้วก็เรียกว่าไม่ติดในความสุขนั่นนั่นด้วยไม่หลงไม่เมาในความสุขนั่นนั่นด้วย สรุปผลออกมาเป็นความหมดไปแห่งความทุกข์อยู่ที่หมดไปแห่งความทุกข์ ในภาษาคนเป็นสุขเมื่อได้ตามที่ต้องการ ในภาษาธรรมเมื่อมันหมดความต้องการเมื่อมันหมดความต้องการคิดดูให้ดีมันต่างกันอย่างไรเป็นความสุขที่แตกต่างกันอย่างไร